สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมบอยเพชรยนต์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมเอา อัลติส นะครับผมไมล์น้อยๆนะครับ มาฝากพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหา อัลติส ไมล์น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว อัลติส 1.8 รุ่น E นะครับปี 2018 คันนี้ไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับเป็นรถเช่าหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัตินะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้นะครับตัว 1.8 นะครับจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าถ้าเป็นตัว 1.8 นะครับจะเป็นสีขาวมุก แต่ถ้าเป็นตัว 1.6 เนี่ยมันจะเป็นสีขาวแบบธรรมดานะครับนี่อันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับผิวพรรณตัวรถนี่คือสวยเลยนะครับผม นะครับสำหรับตัวกระจังหน้าของเขานะครับโครเมียมทรงสปอร์ตนะครับ2ชั้นนะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ ไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟ Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นรอยขีดข่วนใดๆนะครับเป็นขี้นกนะครับพอดีนกมาขี้ใส่นะครับเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างวันนี้ตอนเช้าก็มาถ่ายให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันก่อนนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ 16 นะครับมาพร้อมตัวยาง Firestone นะครับปี 2022 นะครับตัวดอกยางนะครับลึกๆเหลือๆนะครับใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ ผิวพรรณด้านข้างตัวรถนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับทุกจุดนะครับคันนี้พิเศษนะครับเข้าร่วมแคมเปญนะครับพิเศษรถโดนใจดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 4 ปีนะครับหรือว่าจะเป็น 2.79 5 ปี 2.99 นะครับผ่อนกันยาวๆเลยนะ6หรือ 7 ปีกันเลยนะครับ สนใจคันนี้อยากได้แคมเปญพิเศษนี้นะครับติดต่อหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0831318826 นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกมองข้างของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเรียบร้อยพับไฟฟ้าด้วยนะครับ มือจับนะครับสีเดียวตัวรถนะครับมีขีดโครเมียมนะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับ ด้านในนะครับผมมาดูตัวเบาะกันนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะครับผมนั่งสบายๆนะครับใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมสำหรับตัว E ของเขานะครับก็จะได้เป็นกุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ นี่ตัวกุญแจน่าจะหน้าตาแบบนี้จะไม่ได้เป็นตัวกุญแจแบบ Smart Entry นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 62,000 กิโลเมตรนะครับณวันที่ถ่ายตอนนี้นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงเดิมๆนะครับก็เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ Super CVT นะครับแบบเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นเกียร์ Tiptronic นะครับสามารถ ปัดเข้าหาตัวนะครับแล้วก็บวกลบได้นะครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับภายในของเขาจะเป็นโทนสีดำนะครับก็ดูสปอร์ตนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับเวลาเดินทางไกลๆนะครับนะไม่มีเมื่อยไม่มีแบบเหนื่อยๆแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์นะครับเวลาออกต่างจังหวัดนะครับก็จะ เหลือๆกว่าตัว 1.6 นะครับถ้าวิ่งไกลๆนะครับน้ำมันก็กินไม่ต่างกันมากนะครับกับตัว 1.6 นะครับผม ตัวโครงสร้างบอดี้รถนะครับน็อตเดิมนะครับคมชัดนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับผม ซอกหลืบเดิมๆนะครับน็อตตรงหัวประตูเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็ยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะครับผมไม่มีนะครับร่องรอยการถอดไปซ่อมแซมหรือว่าซ่อมบำรุงใดๆนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ สีดำนะครับ ตึงๆแน่นๆเหมือนกันนะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ มีตัวชาร์จ USB นะครับให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ แล้วก็ มีตัว ที่เก็บเอกสารนะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับ เพดานนะครับเป็นสีเบจนะครับ สีเบจทึบหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ถ้าสำหรับตัวภายในของเขานะครับ จะได้เป็นสีดำนะครับทรงสปอร์ตเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ขอบชิดๆนะครับ รถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำ กับไมล์กอไมล์มาแน่นอนนะครับ ด้วยมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวกะระยะให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับ เวลาถอยหลังนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์คอยเตือนอยู่นะครับ ไฟเบรกนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ทุกตัวนะครับ สอนมาครบนะครับผม เดี๋ยวเปิดดูฝาท้ายกันนะครับ สามารถฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้ที่กุญแจนะครับผมนี่ โอเค เข้ามาดูกันนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์อัลติสนะครับ ด้วยตัวบอดี้ตัวรถนะครับ ถือว่าเป็นรถยนต์ขนาดกลางนะครับ ที่ ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ภายในห้องโดยสารแล้วก็ภายในที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางพอสมควรนะครับกระเป๋าเดินทาง2ใบนะครับ เก็บได้สบายๆเลยนะครับ ล้อยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบอุปกรณ์แม่แรงนะครับ อยู่ครบนะครับ โครงสร้างรถนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวอยู่นะครับ ผม เม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราการันตีนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมล์กอไมล์มาแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับผม ในส่วนของหัวน็อตนะครับ ตรงฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ของเขาก็ไม่เคยมีการโดนถอดนะมาซ่อมแซมใดๆนะครับ หรือว่ามีการโดนชนมานะครับเนี่ยครับ ทุกจุดนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพ เดิมๆสมบูรณ์นะครับนะเดิมๆเลยนะครับ ผิวพรรณตัวรถนี่บอกได้เลยนะครับ ผิวพรรณเดิมนะครับเหลี่ยมสันคมทุกตัวอยู่ครบนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ใครมองหา 1.8 นะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับไมล์เพียง 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับผมราคาเพียง 479,000 บาทนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมมีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ใครไม่สะดวกวิ่งมาเซ็นไฟแนนซ์ที่นี่ก็สามารถจองล็อกรถไว้แล้วก็ให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงบ้านได้เลยนะครับ มาดูซอกหลืบตรงนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับ นะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับก็แผ่นเพจตรงรุ่นนะครับปี 18 นะครับ หัวน็อตกลมคมชัดนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมในส่วนของ โอเคตัวภาษีนะครับต่อปกตินะครับ คันนี้เป็นรถเช่าหน่วยงานของบริษัทไทโอดิกลิสซิ่งนะครับ พวก คู่มืออยู่ครบนะครับ นี่ดูด้าน โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะครับ มาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับตัวเครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะครับเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะครับจุด mark สีตั้งสีตรงหัวน็อตทุกตัวนะครับก็อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับภายในห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับผม สะอาดสะอาดนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับรถไม่เคยตัดต่อหรือว่าตัดแต่งโหลดใดๆนะครับ น็อตด้านแก้มนะครับแล้วก็ที่ฝากระโปรงนะครับหัวน็อตเกลี้ยงเกลานะครับไม่มีการถอดหรือว่าการขยับออกไปนะครับ ปั๊มโตโยต้านะครับที่ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่ครับแผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับจุดแปะสติกเกอร์นะครับของตัวฝากระโปรงนะครับก็จะมี2จุดตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ หัวน็อตนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยเดินถอดเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับ ส่วนคานด้านแก้มนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ตัวคานนะครับของในส่วนของหัวน็อตนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ตนะครับทุกจุดนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ พวกปั๊ม3แล้วก็เลข 3R 3R นะครับก็อยู่ครบนะครับ ตัวปั๊มเดิมๆเลยนะครับน็อตด้านข้างนะครับด้านหน้านะครับไม่มีโดนขยับหรือว่าโดนถอดออกไปนะครับสำหรับตัวคานหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูในส่วนของ คานด้านหน้าตัวรถนะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดแฟลชนิดนึงโอเคนะครับ ตัวปั๊มตัวเลขต่างๆของตัวคานด้านหน้าก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ คานตรงๆนะครับไม่มีร่องรอยการบิดการงอนะครับหรือว่าการชนมานะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับ ยังไม่มั่นใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับยินดีให้ทดลองขับนะครับผมที่นี่ของผมก็มีอัลติสให้เลือกมากมายนะครับนี่ มากมายก่ายกองเลยนะครับสนใจคันไหนสเปคไหนนะครับที่ไม่ได้รีวิวไปนะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Altis 1.8 รุ่น E นะครับปี 18 นะครับกับเลขไมล์เพียง 62,000 นะครับถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะครับสนใจติดต่อหาผมเลยครับบอยเพชรยนต์ 083-131-8826 นะครับให้ผมดูแลได้เลยนะครับยินดีแล้วก็เต็มใจดูแลให้เต็มที่เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากการรบกวนกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับหากใครกำลังมองหารถ Altis สภาพสวยๆเกรด A อยู่นะครับผมจะพามาอัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ